รายการพบสถาปนิกผมวิชัย จิตต์เสรี ยังอยู่ในซีรีส์การตรวจงานด้วยตัวเองนะฮะช่วงนี้ก็มาช่วงของฝ้าเพดานผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะครั้งที่แล้วฝ้าไม้คราวนี้คือฝ้ายิบซ้ำบอร์ดนะฮะฝ้ายิบซ้ำบอร์ดเนี่ยเป็นฝ้าที่ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมจะนิยมเพราะว่ามันราคาถูกนะเบาติดตั้งง่ายแล้วก็ กันเสียงกันความร้อนได้ดีนะฮะ แต่ก็เหนืออื่นใดแล้วไม่ติดไฟแต่เหนืออื่นใดอย่าไปใช้ในส่วนที่โดนน้ำนะหรือมีละอองน้ำอันนี้ต่อให้กันความชื้นก็ยังมีผลเพราะว่าตัวมันเนี่ยปิดด้วยกระดาษนะฮะงั้นโดยเฉพาะใต้ห้องน้ำเนี่ยไม่ควรใช้เลยนะฮะพอหยดมาปุ๊บต้องทิ้งตลอดมันควรใช้วัสดุอย่างอื่นดีกว่าสมาร์ทบอร์ดก็ได้นะฮะมีให้เลือกใช้เยอะแยะนะฮะวิธีการติดตั้งก็ใช้ระบบ C-line นะฮะโครงเขาเรียกอะไรเหล็กชุบสังกะสีนะฮะโดย ใช้ main หลักเนี่ยนะยิงขึ้นกับโครงสร้างของบ้านเราได้เลยนะฮะพวก slab หรือพวกโครงหลังคาก็ได้นะฮะตัวนี้ระยะห่างเนี่ยไม่ควรเกิน1.20 เมตรนะฮะ ส่วนตัวรองเนี่ยก็ไม่ควรเกิน40 เซนนะฮะตัวนี้เนี่ย ก็สามารถเนี่ยเตรียมไว้ได้เลยแล้วก็ ปูเข้าไปเลยแต่ส่วนที่ชนกับผนังเนี่ยนะควรจะเป็น ตัวฉาบตัวนี้มันจะได้จบงานได้ดีเวลายิงเนี่ยมันจะสวยงาม ไม่มีเลี้ยวไปเลี้ยวมานะตัวฉาบจะเป็นจุดตัวจบได้ดีนะแล้วก็เวลายิงขึ้นไปเนี่ยควรใช้สกรูนะฮะขนาด 25 มิลลิเมตรนะฮะแล้วยิงขึ้นไปเสร็จแล้วก็ใช้ปูนฉาบแล้วก็เทปปิดรอยต่อปูนฉาบของยิบซ้ำโดยเฉพาะนะฮะอุดให้ทั่วนะอุดให้ทั่วนะเขาจะมีปูนฉาบของเขานะอย่าไปใช้ของอย่างอื่นนะฮะ เสร็จแล้วก็พออุดเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้กระดาษทรายนะฮะ ไล่ให้ทั่วให้มันเรียบ แล้วก็ ทาสีได้นะฮะจะใช้สีอะไรก็แล้วแต่ ชอบเลยนะอย่าลืมนะฮะเจาะตำแหน่ง พวกไฟต่างๆนะฮะพวกดาวไลท์ขนาดด้วยนะฮะไม่ควรจะมาเจาะทีหลังถ้าเจาะได้เลยดีกว่า งานจะได้สวยงามเรียบนะฮะงั้นจะมีปัญหาในภายหลังได้ส่วน ถ้าเกิดบ้านใครนะฮะหรือมีตำแหน่งที่แบบโอ้ยคนฉันต้องเปิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยนะอันนี้ซีเรียสเลยนะฮะควรจะทำเป็นระบบ T-bar ไปเลย นะฮะอันนี้ยกได้ทุกจุดนะฮะเป็น จุดๆๆไป แต่จริงๆเลยเนี่ยมันก็ดูแล้วมันเหมือนออฟฟิศบางคนอาจจะไม่ชอบอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องเลือกเอานะฮะ ส่วน ตำแหน่งต่างๆเนี่ยที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะอย่าลืมนะฮะควรจะมีช่อง สัก60 คูณ 60เอาไว้ขึ้นไป service ขึ้นไปตรวจระบบไฟระบบอะไรต่างๆที่อยู่ใต้ฝ้าได้อันนี้ซีเรียสนะฮะถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะฮะถามเข้ามาใน inbox ได้ ผมขอลาก่อนครับ